สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกท่านบน YouTube นะคะ แล้วก็เพื่อนๆทุกท่านที่ตามมาจากแฟนเพจหวานชูก้า Love Chinese Novel and Series ค่ะ episode นี้นะคะเรามาต่อกันค่ะสงคราม7จอมเวทซีซั่นที่ 1 ตอนที่ 6 นะคะ ฉีหลิงค่ะ ถูกจับสวมชุดเจ้าบ่าวแล้วก็มัดมือไพล่หลังนะคะ แล้วก็อุดปากจนแน่นเลย ก่อนจะถูกโยนเข้าห้องหอมาเลยค่ะในห้องนั้นก็มีเจ้าสาวนะคะ สวมผ้าคลุมหน้า นั่งรออยู่ที่เตียง แล้วก็ยังมีกรงยักษ์ตั้งอยู่อีก หญิงคนนั้นดีดนิ้วเรียกให้เขาเนี่ยมานั่งใกล้ๆ เมื่อเขาเข้าไปนางก็ค่อยๆดึงเอาผ้าที่ปิดปากนั้นออกให้ เขาพยายามจะอธิบายถึงเหตุผลที่ไม่อาจแต่งงานได้ แต่นางก็ยกนิ้วขึ้นปิดปากเขา เขารู้สึกว่านิ้วนี้หยาบเกินไป จึงสงสัยบางอย่างพยายามเอามือที่ถูกมัดค่อยๆดึงผ้าคลุมหน้าออก เมื่อเห็นใบหน้าภายใต้ผ้าคลุมก็ร้องเสียงหลงด้วยความตกใจ เพราะสตรีนางนั้นหาใช่องค์หญิงโยหัวไม่ แต่กลับเป็นสาวใช้ของนางที่ปลอมตัวมา เขาตกใจมากจนวิ่งหนีเข้าไปในกรง ตอนนี้โยหัวก็เปิดห้องเข้ามาพอดี นางบอกว่านี่คือโทษที่เจ้าไปก่อกวนในงานเลือกคู่ของข้า และให้รางวัลสาวใช้นางนั้นเป็นเงินถึง3กระสาบ ก่อนจะให้นางนั้นออกไปได้ ฉีหลิงรู้สึกโกรธมากที่โดนแกล้งครั้งแล้วครั้งเล่า แต่ก็ทนข่มเอาไว้ เขาพยายามเอื้อนเอ่ยถ้อยคำที่สุภาพเอาใจนาง หวังจะให้นางนั้นปล่อยเขาไป แต่นางก็ไม่ได้ฟังเหตุผลใดๆ พยายามจะหาฤกษ์จัดงานแต่งให้ได้ เขาจึงขู่จะปล่อยสัตว์เทพออกมากัดนาง นางก็แสร้งทำเป็นกลัวประชดเขา เขาจึงสั่งให้นางแก้มัดเขาก่อนถึงจะเรียกสัตว์เทพออกมาได้ เมื่อนางแก้มัดให้เขาแล้ว เขาก็พยายามเรียกสัตว์เทพออกมา แต่ก็ไม่ได้ผล จึงถามนางว่าทำอะไรกับเขา โยหัวก็กรอกตามองบนแล้วยิ้มอย่างสะใจก่อนจะทำทีขอเป็นนึกก่อน แล้วเอ่ยว่าหากเป็นเหล้างานมั่นที่นางให้เขาดื่ม ก็ได้เหล้านั้นใส่ยาพิษสะกดวิญญาณเอาไว้ และยังเยาะเย้ยเขาอีกว่าตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป เขาต้องอยู่แต่ในคฤหาสน์ของนางเท่านั้น ว่าแล้วก็เดินออกไป ปล่อยให้ฉีหลิงหัวฟัดหัวเหวี่ยงอยู่คนเดียวในห้อง ที่ชายป่าอีกด้าน ตอนนี้มีชายสวมเสื้อคลุม2คนกำลังนัดคุยกัน คนที่เพิ่งเข้ามาเรียกคนที่อยู่ก่อนหน้านี้ว่าเทียนซิน แล้วก็เตือนให้เขาระวังตัวให้ดี เรื่องที่ทำอยู่เทียนเก๋ออาจจะสงสัยเอาได้ เขาตอบกลับว่าหัวหน้าไม่ต้องห่วงหรอกอย่างไรเสียเขาก็คงส่งข่าวเรื่ององค์กรใต้ดินให้บ้างเพื่อเทียนเก๋อจะได้ไม่สงสัยตอนนี้หยินเฉินหวังเจียระดับ7อยู่ที่เลยเอินนี้แล้วหากอยากให้เขาสืบเรื่องนี้ก็ขอเวลาสัก 2-3 วันแต่หัวหน้าเขาก็บอกว่าไม่ต้องการจะให้คนอื่นนั้นสืบเองเทียนซินยังหันมาเตือนหัวหน้าของเขาว่าการจะอยู่ให้ปลอดภัยสำหรับเขาคือหนีจากเทียนเก๋อให้ไกลที่สุดแต่สำหรับเขาแล้วไม่ว่าการตัดสินใจเข้าร่วมกับเทียนเก๋อในปีนั้นหรือออกมาร่วมกับสำนักใต้ดินก็เพื่อทางรอดทั้งนั้นแต่หัวหน้าท่านเป็นถึงหัวหน้าองค์กรใต้ดินคงต้องระวังตัวให้มากกว่าเขาหลายเท่าหัวหน้าเขายอมรับและเมื่อเปิดหน้ากากออกหัวหน้าคนนี้ก็คือยั่วเจ๋อชายลึกลับที่จ้างฉีหลิงให้จำชื่อมหาเทพในโรงเตี๊ยมไว้นั่นเองส่วนเซินยินตอนนี้ก็ถูกเรียกตัวกลับมาหาโยหมิงผู้เป็นนายแต่นางก็รู้ได้ว่าต้องถูกเขาลงโทษเป็นแน่แล้วก็เป็นเช่นนั้นจริงๆเขาซัดพลังเขาใส่นางโทษฐานที่ยังทำงานไม่เสร็จตอนนั้นเสียงกระซิบในหัวของนางบอกว่าให้ฆ่าโยหมิงซะซึ่งโยหมิงเองก็รู้เรื่องนี้ดีทุกครั้งที่นางใกล้ตายความรู้สึกที่อยากฆ่าเขาก็จะรุนแรงขึ้นคราวนี้เซินยินทนไม่ไหวถึงกับเอาแส้ออกมาตวัดใส่เขาแต่กลับถูกเขาซัดกลับในพลังเดียวจนกระอักเลือดออกมาเขาไล่ให้นางกลับไปทำภารกิจที่ยังทำไม่สำเร็จเสียหลังจากนางออกไปแล้วก็ปรากฏตัวหญิงอีกคนหนึ่งขึ้นแล้วก็ดูท่าทั้งสองคนจะมีความสัมพันธ์ที่พิเศษต่อกันนางยังเปรยเรื่องที่เขาฝ่าฝืนคำสั่งพิเศษของท่านปายยินถ้าเขานั้นยังท้าทายนางก็ให้กลับไปฟ้องเลยแต่นางหาได้ทำไมเขาถามนางว่าทุกครั้งที่เขาตามฆ่าเฟิงหุนมักจะมีพลังวิเศษบางอย่างปรากฏขึ้นนางจึงใช้ดวงตาวิเศษสำรวจดูแต่ก็ไม่อาจเห็นได้โยหมิงจึงคิดว่าควรจะเก็บเฟิงหุนเอาไว้ก่อนรอดูดพลังนั้นมาได้ค่อยฆ่ามันทิ้งส่วนนางผู้นั้นก็ขอตัวกลับไปหาเทียนเก๋อก่อนเช้าวันต่อมาเมื่อหยินเฉินเห็นว่าฉีหลิงยังไม่กลับห้องก็นึกแปลกใจเมื่อลงไปที่ด้านล่างโรงเตี๊ยมก็ได้ยินข่าวที่มีหนุ่มน้อยผู้โชคดีจะได้แต่งงานกับเจ้าหญิงจึงรู้ว่าเป็นเขาแน่จึงได้รีบออกไปตามหาฝ่ายฉีหลิงนั้นก็ใช่ย่อยพอเช้ามาก็ทำคฤหาสน์ของโยหัวปั่นป่วนไปหมดสาวใช้สองคนถืออ่างออกไปเก็บน้ำค้างส่วนพ่อครัวก็วิ่งไล่จับห่านกันจนวุ่นวายไปหมดพอเดินไปได้อีกหน่อยก็เจอพ่อบ้านกำลังคุมคนงานขุดหญ้าในสวนอยู่พ่อบ้านบอกว่าที่ทำทั้งหมดเพราะคุณชายฉีหลิงต้องการทำดีกับคุณหนู นางโมโหมากจึงตามไปที่ห้องครัว พบข้าวของเกลื่อนกลาดไปหมด แถมยังมีควันขโมงอีกด้วย แต่พอจะต่อว่าฉีหลิงกลับโต้ตอบด้วยถ้อยคำสุภาพบอกว่าเขาคิดมาทั้งคืนแล้ว ยินดีจะแต่งงานกับนาง และตัวเขาเองก็ไม่มีอะไรจะให้นอกจากทำอาหารเช้า สูตรรักนี้ให้นาง เขาทำตาหวานหยดย้อยใส่นางแล้วก็แซงเป็นบีบน้ำตาขอโทษ ในสิ่งที่ทำไปทำเอานางหลงเชื่อ เขายังไม่หยุดแค่นี้ ได้เตรียมน้ำเอาไว้ให้นางอาบ พร้อมกับน้ำหอมสูตรพิเศษ ที่พร้อมจะนวดให้นาง ทำเอานางต้องทำตาถลึงใส่เขา แล้วก็รีบหนีออกไปอย่างรวดเร็ว เมื่อเป็นเช่นนี้เขาจึงได้พอใจมากๆ พอสายๆก็หาโอกาสหลบหนีออกมาได้สำเร็จ แต่แล้วเขากลับจำทางกลับโรงเตี๊ยมไม่ได้พอวิ่งไปสักพักก็ถูกพ่อบ้านพาทหารวิ่งไล่ตามมาอีก เขาจึงต้องออกวิ่งอย่างไม่คิดชีวิตอีกครั้ง ตอนนั้นเอง ยินเฉินก็ตามมาพบ แต่เขาก็ไม่แสดงตัวได้แต่ร่ายอาคมทำให้เกิดก้อนน้ำแข็งเกาะแข้งเกาะแข้งเกาะขา เหล่าพ่อบ้านและทหารที่ตามมาจนก้าวขาออกไปไม่ได้ พวกนั้นจำต้องเดินกลับคฤหาสน์ด้วยอาการสั่นหนาว โยฮัวเห็นดังนั้นจึงคิดว่าไม่ได้การละ นางคงต้องออกไปตามเสียเองแล้ว ภาพตัดไปทางด้านแม่นางที่อยู่กับโยมิง เมื่อกลับมาที่อารามของตนก็ให้เทียนซินเอาจดหมายลับของพวกองค์กรใต้ดินออกมาให้ แต่สังเกตว่าที่กล่องจดหมายมีพลังบางอย่างติดอยู่จึงสงสัยว่าเทียนซินคนนี้อาจจะพยายามเปิดอ่าน แต่เขาก็แก้ตัวว่าเขาลืมเปลี่ยนชุด จึงทำให้จดหมายมีมลทิน แต่นางก็ไม่ได้เชื่อใจทั้งหมด จากนั้นก็เรียกคนของเทียนเก๋อมา แล้วก็ให้ตามล่าเทียนซินคนนั้นทันทีโดยไม่ต้องสนใจยินเฉิน ทางด้านของฉีหลิงเขาวิ่งหนีออกมาจนถึงนอกเมืองตอนนั้นมีลำธารขวางหน้าอยู่ก็พยายามลองใช้พลังดู เผื่อว่าจะเปลี่ยนแม่น้ำเป็นน้ำแข็งได้ ในตอนนั้นโยหัวก็ส่งนกสีทองของนางออกติดตาม เมื่อรู้ว่าเขาอยู่ที่ไหนก็รีบวิ่งมาทันที ตอนที่ฉีหลิงกำลังพยายามใช้พลังอยู่นั้น เทียนสินที่กำลังวิ่งหนีการติดตามของเทียนเก๋อก็วิ่งมาถึงแม่น้ำอีกฝั่งพอดีเขาไม่รอช้าใช้พลังทำให้น้ำเป็นน้ำแข็ง แล้วก็วิ่งข้ามไปทันที ด้านฉีหลิงพอเห็นแม่น้ำกลายเป็นน้ำแข็งก็หลงดีใจคิดว่าตนนั้นใช้พลังวิเศษได้ จึงยืนอย่างภาคภูมิใจอยู่คนเดียว พอหันหลังไปก็เห็นโยหัวทำท่าล้อนางเล่นกระโดดไปมาระหว่างพื้นดินและพื้นน้ำแข็ง แต่เพียงกระโดดอยู่ 2-3 ครั้ง ก็ชนเข้ากับเทียนสินที่กำลังจะหนี เทียนสินไม่พูดพร่ำทำเพลงอะไรก็รีบดึงแขนเขาขึ้นมาแล้วก็ใช้พลังซัดเข้าใส่พื้นน้ำแข็งทำให้มันกลายเป็นพื้นน้ำทันทีแล้วก็ลากแขนฉีหลิงวิ่งไปหลบหลังโขดหิน ฉีหลิงถามเขาว่านี่มันเรื่องอะไรกันแล้วพวกนั้นเป็นใครกันเทียนซินจึงบอกว่าพวกนั้นน่ะคือเทียนเก๋อทำให้เขาสงสัยเข้าไปใหญ่ว่าเทียนเก๋อคืออะไรเทียนซินเล่าว่าเทียนเก๋อนั้นหาว่าเขาทรยศจึงส่งคนมาตามเก็บแต่แท้ที่จริงแล้วเขาเองไปรู้ความลับที่ยิ่งใหญ่ของเทียนเก๋อเขาจึงได้ตามเก็บเขาเช่นนี้และเมื่อเขามาเจอฉีหลิงคิดว่าคนพวกนั้นก็คงไม่ปล่อยฉีหลิงไปแน่ต้องเก็บเสียทั้งสองคน ตอนนั้นที่ฝั่งแม่น้ำชายทั้งสามก็พยายามจะออกตามแต่องค์หญิงก็ห้ามเอาไว้นางใช้สถานะขององค์หญิงเข้าขัดขวางแต่ทั้งสามก็หาได้สนใจไม่เพราะใครก็ไม่สามารถขัดขวางการปฏิบัติงานของเทียนเก๋อได้จึงได้ประมือกับนาง ฉีหลิงเห็นว่าไม่ดีแล้วจึงได้บอกชายคนนั้นน่ะให้ออกไปช่วยเถอะพวกเขาอาศัยจังหวะดีๆลากโยหัวออกมาแล้วก็ให้ชายคนนั้นซัดพลังลูกใหญ่เข้าใส่ผู้ล่าทั้งสามก่อนจะวิ่งหนีไปส่วนยินเฉินเองเขากลับมาที่อารามเทพอีกครั้งคราวนี้สาวกในอารามมารายงานเขาว่าสาวกของท่านกำลังขัดขวางการปฏิบัติหน้าที่ของเทียนเก๋อเขากำลังหนีไปกับคนทรยศอินเฉินแปลกใจมากและคิดว่าเป็นไปได้อย่างไรชีหมิงเองกำลังหนีการจับกุมของพวกคฤหาสน์อยู่ไม่ใช่หรือไง ทั้งสามคนวิ่งเรียบแม่น้ำมาเรื่อยๆโยหัวเอ่ยปากถามขึ้นมาว่านี่มันเรื่องอะไรกันชายคนนั้นขี้เกียจพูดซ้ำจึงสั่งให้ฉีหลิงเป็นคนเล่าพอนางได้ฟัง ก็ยิ่งย้ำให้ฉีหลิงนั้นแต่งงานกับนางจนชายคนนั้นต้องตะโกนออกมาด้วยความโมโหว่าพวกเขาช่างไร้เดียงสาเหลือเกินเวลาหน้าสิวหน้าขวางเช่นนี้ยังมาเอ่ยเรื่องแต่งงานอีกเอาละค่ะฉีหลิงนะคะยังไม่ได้เป็นมหาเทพเลยแต่ว่ามีผู้หญิงจะเอาแล้วนะคะ <laughs> สงครามเจ็ดจอมเวทซีซั่นที่1ค่ะตอนที่6จบลงแล้วนะคะหวังก็ให้ทุกท่านมีความสุขมากๆนะคะแล้วก็อย่าลืมนะคะฝากกดติดตามกด Subscribe ช่อง YouTube ด้วยนะคะอยู่เป็นเพื่อนกันไปเรื่อยๆค่ะไม่เหงาแน่นอนนะคะมีคอนเทนต์หลากหลายให้ทุกท่านได้เลือกรับชมรับฟังกันค่ะหวานลาไปก่อนนะคะมีความสุขมากๆสวัสดี